สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เพชร พารวยมาอยู่จอมปลวกใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พาอาจารย์ป้อมมาเอาตัวเลขที่จอมปลวกใหญ่เด้อค่ะ อาจารย์ป้อมกำลังทำพิธีอยู่นี่ค่ะเด้อ เข้ามาตามตัวเลขนะคะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ว่าอาจารย์ป้อมจะได้เลขตัวใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่จอมปลวกใหญ่
ระวังหัวชนนะครับ อาจารย์
เข้าไปใกล้
อาจารย์ป้อม
เป็นหยังล่ะครับ ซอยแปลเนี่ยครับ
อาจารย์ป้อม มานั่งตรงนี้ไหมเป็นไงเดี๋ยวถอยมานั่งนี้เป็นไงมั่ง
บ่แม่นอาจารย์ป้อมเด้อนั่น
บริวัติให้ทุกอย่างเด้
เขาว่า
เขาว่าไงมั่ง ลงหัว เขาว่าไงมั่ง
ไป
เขาว่ายังไงมั่งอาจารย์ป้อมเขาว่ายังไงมั่ง แปลไม่ออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบ่ให้
หืม
เขาบอกให้
เขาบ่ให้
เป็นหยัง
โอ้ยจั่งใดจั่งสิเขียมไว้
จังบ่ให้ครับ
พวกเฮา
หยังเป็นหยัง
พวกเฮาเคยถือเคยหยังมาแล้วพวกเฮาเฮ็ดบ่ถึงเพิ่น เฮาเคยได้เคยหยังนำเพิ่น
โอ้ตะกี้เจ้าของเพิ่นอยู่นั่นถือดีอยู่แต่เราเสียไปแล้วก็บ่ค่อยอันนั้นได้แล้วเนาะ
แม่ เนาะ เออ พวกเฮามันต้องแต่งขันแปดเลี้ยงเพิ่นก่อนโอ้ยวันพุธนี่
ก็บ่จักแล้วเนาะก็บ่นั่น
ต้องเป็นพุธหน้าเด้อครับเด้อเขาไม่ให้เลยอาจารย์ก็ว่าเขาบ่ให้
เขาไม่ให้
อืม
ต้องทำเป็นขันแปดเลี้ยง ก่อนใส่วันพุธ
แรง แรงแกแรง
เขาแรง
อืม
แรงหั่นล่ะ
แรงแล้วก็ไม่ให้ด้วย
ไหว
ใช่
นี่คนลุก
ต้องแต่งขันแปดมาเลี้ยงอ่ะข้าว เหล้าอย่างเงี้ยหนึ่งขวด
เออเขาไม่ให้
ไก่หนึ่งตัว พวกของมึนเมาแปดอย่างเนี่ย
ก็เคยแต่งอยู่ก็แต่งบ่ถูกเนาะก็บ่
แต่งไม่ถูกแต่งไม่ถูก
แม่นแม่นแม่น
ได้อันนั้นแต่งบ่ถูก
ของมึนเมาแล้วก็ผ้าขาว พวกผลไม้พวก น้ำส้มพวกน้ำสีดำเนี่ยพวกน้ำเนี่ย
ผู้เขียนไว้แหน่เพชรไสเพิ่นมีปากกาบ่
แปดอย่าง
บ่อาจารย์เบิ่งแล้วก็แต่งบ่ถูก
อันให้ในแตงก็อ่อนเนาก็ใกล้กันอ่อนเนาะให้
คือมันต้องแต่ง ขอกับผีขออะไรก็ช่างแต่งขันแปดหมด
แต้มเนาะ
อ๋อ
เขาไม่ให้
แต้ม
อาจารย์ดูแล้วเขาก็ไม่ให้
น่ะให้แตงเจ้า
ไม่ให้เราก็ขู่ด้วย
ถูกอยู่แต่ว่ามันบ่อันนั้นก็เคยมาอยู่
ใช่แต่เราต้องทำประจำไง
อ๋อ
ต้องผูกท่านรอบท่านโตขึ้นมาก็ผูกรอบยิ่งดีอ่ะ เห็นไหมเขาทำกันอ่ะ คือท่านไม่มีอะไรด้วยไง
จ้าจ้า
ต้องเข้าใจนะที่ท่านไม่ให้
จ้าจ้า
อ่ะ
เฮามาเสียเที่ยวได้เลย บ่ได้เลข
บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าคันได้ก็สิได้หนักเลยแหละ
ดูนะ
เพราะว่าเพิ่นบ่น่ะจังซี่เนาะ
สู้กันด้วยไม่ใช่ไม่สู้อย่าหวง
จ้าจ้า
ถึงกลับขึ้นมาเห็นไหม
อืม อืม
<laughs> ไม่งั้นไม่กลับนะ
แกไล่ออกไปอย่างนี้ใช่ไหม
แม่น
ใช่
เพิ่นบ่ให้เข้า
เขาไม่เข้าเลย อาจารย์เห็นตั้งแต่ตอนเห็นได้ยินเสียงไอไหม
จ้าจ้า
น่าสู้กับท่านแล้วมันร้อนเหงื่อแตกพังๆแล้ว
นั่นเด้ตัวเลข
เพิ่นบ่ให้พี่น้องเพิ่นบ่ให้
เนี่ยมา ไม่ให้ไม่ให้
นี่ของอาจารย์เพิ่นเขียนให้เด้อ
เป็นเขียนไป
เพิ่นเขียนไว้ให้
ที่เห็นแต่ไม่ให้
เห็นแต่แม่แต่เพิ่นบ่ให้
อืม
นี่เด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยว
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
8 7
อืม
ความเชื่อส่วนบุคคลน่ะเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ
4 ออก ถึงเห็นใช่ไหม ไม่งั้นไม่เห็น
อย่าไปซื้อหลายความเชื่อส่วนบุคคล
คืออาจารย์ป้อมว่า
เนี่ยตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
สู้กันเนี่ยเขาไล่ถอยออกมา ทีนี้พออาจารย์ตบไปอย่างเงี้ยมองเห็นตัวเลขเลย
ใช้ว่างมั้งครับ
876 ค่ะกับ 95 นะคะ
แต่ว่าเราต้องเลี้ยงเขาก่อนเด้
เห็นอยู่ดอก
876ตัวนั้น 8อะไรนะ874เหรอ
ค่ะ
ใกล้เคียงกับ95
876กับ 874
ตัวนี้ ตัวนั้น874เนาะ
ใช่ 874
อาจารย์ป้อมเขียนให้เด้อค่ะเด้อ
แล้วก็กับ83เนาะ
83
876กับ 95
เขาไม่ให้นะพอผ่าไปอย่างนี้มองเห็นใช่ไหมไม่งั้นไม่เห็นเลย
เออ
แต่ต้องเลี้ยงนะอย่างที่อาจารย์ว่าเด้อถ้าอยากให้ดีเนี่ยวันพุธเนี่ยเลี้ยงสักครั้ง
จ้าจ้า จ้า วันพุธ
เขียนไว้เขียนไว้นะเขียนไว้อาจารย์จะบอกวิธีเลี้ยง
โอ้ใหญ่ครับ
แต่
ไหนเพชรปากกาเพิ่น
ท่านผู้ชมเนาะ
อาจารย์แนะนำถ้าการเลี้ยงต้องทำพิธีเอาหวยด้วย
876กับ 95เด้ออาจารย์ ป้อมเขียนให้เนาะนะครับ
เนาะ วันพุธ เลี้ยงใส่วันพุธอ่ะ
ว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้
เก็บเลยใช่ไหม
แต่หลัง
นะครับ
พอเลี้ยงแล้วแล้วก็
ให้อาจารย์ป้อม
เลี้ยงเขาแล้วเราก็ขอเรื่อง
เขียนให้เนาะนะครับ
ขอหวยด้วยอย่างเงี้ย
จ้า
ขออนุญาตเด้
ถ้าไม่ตบมองไม่เห็นเขาไม่ให้เขาไล่ออกเลยใช่ไหม
อ จอมปลวก บ่ได้มา
<laughs>
ไปแล้วหมด
ลบหลู่บ่ได้มาหยังมาขอโชคขอลาภ
จริงๆ เขาไม่ให้จริงๆพยพร
ในมือ
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
วันที่ 1 ธันวานี่แหละ
876
ตัวใดเด็ดๆก็
กับ
เขียนไว้
ลูกหลานขอนำลูกหลาน
95แต่เพิ่ นบ่อยากให้อาจารย์ลงให้เพิ่นแข็ง
เอาไว้
อาจารย์อันนี้นะคะตบ
อะนะเพิ่นบ่อยากให้ลงเอา
ไปไว้
เข้าไปนะคะที่แรกท่านไล่มาเนาะ แล้วก็เข้าไปปุ๊บ
ฝากดอกไม้ไว้ด้วยนะ
ก็เห็นตัวเลขเป็นตัวเลขนี้นะคะ876 95นะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
876 เด้อค่ะแล้วก็ 95 เด้ออาจารย์เขียน
หันมาทางนี้ด้วยอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมหันมาทางนี้ด้วย กล้องธัญพรไม่ต้องถ่ายต่อถ่ายไหมเขาไม่ให้ไม่ถ่ายไหม
เดี๋ยวอยู่ใจก็สิได้มาเฮ็ด
หันมานี่ด้วยนะ
พิธีให้เพิ่นใหม่อีกเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด พวกไก่พวกไอ้ของมันนี่
พาท่านผู้ชมนะครับมาส่องเบิ่งเนาะนะครับเพื่อท่าน
อาจารย์ป้อมทางนี้ด้วยครับ
เออนี่
อาจสิ
แม่นเพื่อบาง
เป็นคนที่
อย่างนี้เด้อ
คนเห็น
มีโชคมีลาภเนาะ
ค่ะเลข อาจารย์ป้อมเขียนให้ได้เด้อค่ะนี่ค่ะ
กับ
ผมถือว่า
สิ่งลึกลับ
ผู้ใด
876
เนาะ
มีโชคกับลูกเบิ่งแน่ก็ได้ทั่วแป้ง
กับ 95เด้อค่ะนี่ค่ะ 876กับ95
แบบท่านโมเห็นตัวเลขเนาะแต่ว่าสงสัยอยู่หม่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
นะ 876 95
แอดสงสัยอยู่
สงสัยเห็นอยู่ได้ว่าติ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นแค่แนวทาง
ตัวเลข ไว้ขึ้นไป
ไอ้ตรงนี้เป็นเลข 4บ่ครับ
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะนี่ค่ะ
ครับ
ไอ้นี่เป็นเลข 4บ่
นี่เอาดูกับอาจารย์ป้อม อาจารย์
เป็นแค่
ไอ้นี่เป็นเลข
ป้อมอ่ะ
แนวทาง
7บ่
นี่นะ นี่อาจารย์ป้อม หลังจากที่นั่งแล้วโกงตัวออกมาแล้วก็โดนผลักออกไปค่อยมองเห็นท่าน
ตาม ติดตามใหม่
นะ
บอกว่า
อาจารย์ป้อมออกจากสมาธิ
เป็นรูปเป็นร่าง
แรกๆไม่ได้นะ
แล้ว
บารมีเป็น
นี่อาจารย์ป้อม
แห้งเป็นออกมาเป็นพญานาค
เฮ้ยหน่อย
ออกจากสมาธิแล้ว
เอาใส่ให้เห็นด้วย
ออกจากสมาธิแล้วได้
ไผมาไผ
เห็นไหมเห็นตัวเลขไหมมืด
ตัวนี้เห็นค่ะ
ใส่
ออกจากสมาธิแล้วได้ตัวนี้นะคะ
นี่ค่ะ อาจารย์ป้อมมาขอตัวเลขที่จอมปลวกใหญ่
อาจารย์ป้อม
ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกแอดน้ำแน่เด้อ
เด้อค่ะนี่ค่ะ
ปู่จากปู่คานเนาะ
นี่ค่ะ
บอกหมู่บอกพวกน้ำแน่
ตะคานเนาะ ตะคานจอมปลวก
คาน ปวด
ค่ะ
เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นของอาจารย์แมวบ่
นะคะ
จ้าอาจารย์แม่เพิ่นลงเอาเมื่อนั้น
ใช่ใช่สวยมากเลย
อาจารย์แมวลงเอา
ของอาจารย์แมว
สวย
มา
เดี๋ยวอาจารย์ป้อม
ลงมือใดครับนี่
มาลง
อยู่บ้านอะไรเนี่ยบ้านอะไรนะ
บ่แม่น 3-4 มื้อก่อน
อยู่บ้านอะไรลอง
บ้านโนนตาล
ไม่บ้าน
สัมภาษณ์
บ้านโนนตาล
น้องตาด
คุณแม่
บ้านน้องตาดบ้านน้องตาด
อำเภอสนมเนาะ
อาจารย์แมวนะครับท่านผู้ชม ท่านว่านะ มาเอาวันที่1คือกัน แต่ว่าอาจารย์บอกมามื้อนี้เพิ่นบ่ให้
บ้านน้องตาดเด้อค่ะ
น้องตาดนะครับ
บ่ให้เพิ่นบ่
บ้านคุณตายายคุณยายอะไรครับบ้านหลังนี้
นี่นะครับ
หลังออกมานะ
บ้านใครครับหลังนี้ครับ
นู่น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 
ที่จอมปลวกขึ้น
ใหญ่
ของยายสิ
นู่นนู่น
คนไหน
876
นู่นนู่น
เคยถูกบ่ครับ
อ๋อ
ตะคาน
ก็หลบให้เห็นหน้าหน่อย
95
พี่ชาย
สิ
คือหลายแล้วก็เอื้อยหลังนั้นก็
นั่นแหละ
คือได้หลายแสน
เป็นหลาน
ที่เพิ่นอันนั้นได้ จังจังๆน่ะได้เงินหลายแสนน่ะ
เป็นน้องสาวตะคาน
ไอ้นี่งวดมาหลายปานใดหรอ
เป็นน้องสาวตะคาน
อุ้ยตั้งแต่เราเสียมีผู้ใดอันนั้น
นี่นะคะเนาะ
ไปถ่ายรอบจอมปลวกกัน
ไปถ่าย
3-4 ปีนี่แล้วเด้
โอ้3-4 ปี
จ้า
จอมปลวกใหญ่
แล้วบ่
แล้วก็แต่งอันนี้ให้เพิ่นก็คือจังฝันคืออยู่ได้ล่ะ
อันนี้ค่ะ นี่เด้อค่ะจอม
จากที่
คอยนี่แหละ
ปลวก
อ๋อฝันว่าจังไดครับ
นี่ค่ะจอมปลวกใหญ่ค่ะ
โอ้ยฝัน
ที่อาจารย์แมวมาทำได้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
เพิ่นนั่นน่ะก็ จ้าฝันดีอยู่บอกว่าฝันดีอยู่
ขนมฮะ อาจารย์แมวมาได้
นี่ค่ะ
นะ
อ๋อ
40513
ซองเบิงค่ะซองเบิง
ฝันเกี่ยวกับตัวเลขใดตัวเลขใด
13
โตที่ซื้อไว้นั่นแหละ
โอ้ถ่ายแล้วครับ
ชอบเลข
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ที่สามฝันฝันดีอยู่ฝันนั่นบ่เคยฝันเห็นเราเยอะเทื่อกันละ
ขออนุญาตสวนทางนิดนึง
ฝันเห็นไผครับ
ฝันเห็น พ่อใหญ่มายิ้มมาแย้มนะ
ซองเบิงเด้อค่ะซองเบิง
คือเพิ่นได้รับอันนี้เพิ่นอยากได้ตัวนี้
อ๋ออยากได้
อะไรนะลูก
คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ
อิหยังนี่ ว่าความฝันสู่ฟังได้บ่
กดไลค์กดแชร์เพจคนรวยในเด้อค่ะสวัสดีค่
เขียนให้เพิ่นก็เพิ่นมายิ้มนี่แหละ เฮาซื้อไว้ว่า
ซื้อตัวไหน
ะ